พ่อของคุณปู่เนี่ยมาจากเมืองจีน เขาเนี่ยเริ่มจากการทำอะไรรู้ไหม เขาเปิดร้านขายของ ขายกับพ่อแต่ดี ขาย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 เขาเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์แล้วเขาก็ขยายจากร้านขายของเล็กๆ เขาก็เริ่มทำเป็นห้าง เขาก็ขายของเป็นห้างเซ็นทรัลเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตระกูลของ daddy ทำมาเนี่ยเริ่มมาจาก ขายของ คราวนี้เนี่ยเราเนี่ยต้องมี skill การขายของ
อามีอันนี้กี่ร้อย500ค่ะ500 100 บาท
อ๋อ 100 บาท แม่ค้าอยากขายแล้วเร็ว